วันนี้กินผักล้วนๆ มาค่ะทุกคน ตำแตงใส่ขนมจีน มีผักเยอะแยะเลยนะ ถั่วผู้ อ่า อะไรนะ ผักชี ช่องเม็กช่องเม็ก วันนี้กินผักล้วนๆ วันนี้กินผักล้วนๆ ตำเส้นใส่แตง อ่อน ยอด เลยนะคะ มะละ มะละอะไรคะ <laughs> เราไม่ต้องพูดถึงเนาะ หน่อไม้นะคะ อร่อยมาก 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 อืม หน่อไม้ก็มี เยี่ยมเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ <coughs> ที่รับชมวิดีโอให้กันนะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้กินผักล้วนๆ ช่องเม็กช่องเม็ก เยี่ยมมากเลยทุกคน อร่อย รสชาติขมนิดนึงเนาะ ใครสนใจมานะคะชอบ เยี่ยมมากเลยทุกคนอร่อย อร่อยมาก อร่อยมาก ช่องเม็กช่องเม็ก อ่อน น่า นะคะทุกคนดูสิ ช่องเม็กช่องเม็ก อะ ถั่วผู้ อ่า อะไรนะ ผักชี ผักชี ชิมเลยนะคะแล้วก็มีเม็ดอ่าเม็ดกระถิน ชิมก่อน วันนี้กินผักล้วนๆ เยี่ยมเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่รับชมวิดีโอให้กันนะคะบ๊ายบายค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะนะคะทุกคนดูสิ เยี่ยมเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่รับชมวิดีโอให้กันนะคะบ๊ายบายค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้กินผักล้วนๆ เลยนะคะ มะละ มะละอะไรคะ <laughs> เราไม่ต้องพูดถึงเนาะ หน่อไม้นะคะ หน่อไม้ก็มี หน่อไม้ก็มี ใครสนใจมานะคะชอบ หน่อไม้ก็มี นะคะทุกคนดูสิ รสชาติขมนิดนึงเนาะ ถั่วผู้ อ่า อะไรนะ ผักชี รสชาติขมนิดนึงเนาะ ตำเส้นใส่แตง หน่อไม้ก็มี รสชาติขมนิดนึงเนาะ รสชาติขมนิดนึงเนาะ อืม อืม ช่องเม็กช่องเม็ก อร่อยหวาน วันนี้กินผักล้วนๆ นะคะทุกคนดูสิ วันนี้กินผักล้วนๆ หน่อไม้ก็มี